สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูการอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ของระดับชั้นม.2 ของเรานะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราจะขึ้นในหน่วยใหม่แล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของการสถาปนาอาณาจักรอยุธยา และการเมืองการปกครองสมัยอยุธยานะคะ แต่ในชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของการสถาปนาอาณาจักรอยุธยากันก่อนนะคะว่า ก่อนที่จะมีการก่อตั้งนะคะมาเป็นอาณาจักรอยุธยานั้นนะคะมีความเป็นมายังไง การสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะคะ อันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 นะคะ ก่อนหน้าที่จะมีการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นมาเนี่ยนะคะ ดินแดนบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะ ก็จะมีรัฐของคนไทยตั้งอยู่ก่อนแล้วหลายรัฐด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรสุโขทัยนะคะ อาณาจักรล้านนานะคะ แคว้นละโว และก็แคว้นสุพรรณภูมินะคะ ซึ่งสุพรรณภูมินะคะ แปลว่าแผ่นดินทองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทุ่งข้าวสีทองอันกว้างใหญ่นะคะ และได้มีการสันนิษฐานว่ามีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ ซึ่งต่อมานะคะ แคว้นละโวแล้วก็แคว้นสุพรรณภูมิเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการรวมตัวกันนะคะ เป็นอาณาจักรอยุธยานะคะ อย่างที่นักเรียนเห็นในหน้าจอนี้นะคะ จะได้จำได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือแคว้นละโวแล้วก็แคว้นสุพรรณภูมินะคะ ได้มารวมตัวกันนะคะ เป็นอาณาจักรอยุธยานะคะ โดยที่มีสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะ อันนี้ ครูการเชื่อว่าน่าจะมีนักเรียนนะคะ หลายคนนะคะรู้จักชื่อนี้ดีนะคะ ว่าพระเจ้าอู่ทอง พระเจ้าอู่ทองน่าจะคุ้นหูกันอยู่นะคะ ซึ่งพระเจ้าอู่ทองนะคะก็คือมีชื่อหนึ่งก็คือพระรามาธิบดีที่ 1 นั่นเองนะคะ ซึ่งในขณะนั้นนะคะ อาณาจักรอยุธยานะคะ ก็จะมี พระเจ้าอู่ทองนะคะ เป็นประถมกษัตริย์นะคะ ปฐมกษัตริย์คืออะไรนะคะ ปฐมกษัตริย์ก็คือเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของอาณาจักรนั่นเองค่ะ นะคะ ซึ่งสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะคะ ก็ได้ทรงสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นมานะคะ เมื่อปีพ.ศ. 1893 นะคะ แล้วก็ได้ทรงขนานนามราชธานีว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยานะคะ ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นอยู่ที่บริเวณหนองสโหนนะคะ บนเกาะเมืองอยุธยานะคะ พระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะคะ ก็ได้สร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเป็นราชธานีนะคะ ราชธานีคืออะไรนะคะ มีใครรู้จักคำนี้บ้างนะคะ คำว่าราชธานีก็คือเมืองหลวงนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ พระเจ้าอู่ทองนะคะ ก็ได้สร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเป็นเมืองหลวงนะคะ ขึ้นบริเวณหนองสโหนหรือบึงรามนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็คืออยู่บนเกาะเมืองอยุธยานั่นเองนะคะ ซึ่งการศึกษาเรื่องราวของอยุธยานะคะจะต้องใช้ในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายประเภทด้วยกันนะคะทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะอย่างเช่นเอกสารจีนโบราณนะคะพวกจดหมายเหตุหรือบันทึกของชาวตะวันตกนะคะที่เคยเดินทางเข้ามากรุงศรีอยุธยานะคะรวมไปถึงจดหมายเหตุโหรนะคะพระราชพงศาวดารแล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็อย่างเช่นพวกหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆนั่นเอง นะคะจากภาพที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอนี้นะคะก็จะเป็นภาพแผนที่นะคะเป็นรูปภาพแผนที่ของกรุงศรีอยุธยานะคะซึ่งมีวิศวกรชาวฝรั่งเศสนะคะได้เข้ามาสำรวจนะคะแล้วก็เขียนขึ้นในปีพ.ศ. 2230 นะคะก็จะอยู่ในช่วงปลายของสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะประวัติความเป็นมาของพระเจ้าอู่ทองกันนะคะซึ่งในการศึกษาประวัติความเป็นมาของพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เนี่ยนะคะว่าพระองค์นั้นมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนเนี่ยนะคะจะต้องอาศัย การตีความนะคะจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลายประเภทนะคะทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะอย่างเช่น เทศนาจุลยุทธกาลวงศ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องนะคะว่าด้วยการที่กรุงศรีอยุธยาและก็กรุงธนบุรีนะคะโดยย่อๆซึ่งได้มีการสันนิษฐานว่าเขียนในสมัยรัชกาลที่3นะคะที่ได้กล่าวถึงเรื่องราวของพระเจ้าอู่ทองนะคะว่า พระราชบิดาหรือพ่อของพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะคะก็คือพระเจ้าศรีวิชัยเชียงแสน ซึ่งชื่อเดิมของพระองค์ก็คือแสนปมนะคะพระราชมารดาหรือแม่ของพระองค์เนี่ยนะคะก็จะเป็นพระราชธิดาของเจ้าเมืองไตรตึงนะคะก็จะอยู่ในกำแพงเพชรนะคะซึ่งสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าเชียงรายนะคะพระเจ้าศรีวิชัยเชียงแสนเนี่ยนะคะก็ได้ครองเมืองเทพมหานครอยู่ในกำแพงเพชรเนี่ยนะคะมาเมื่อพระองค์สวรรคตแล้วนะคะพระเจ้าอู่ทองเนี่ยก็ได้ทรงครองราชย์ต่อมาได้6ปีก็ได้ย้ายไปสร้างกรุงศรีอยุธยานะคะเมื่อปีพ.ศ. 1893 นั่นเองนะคะครูการขอเสริมตรงนี้หน่อยนะคะเมืองไตรตึงนะคะเมืองไตรตึงนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยนะคะยังปรากฏซากกำแพงเมืองโบราณให้เห็นได้เด่นชัดนะคะโดยตัวเมืองนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนานกับแม่น้ำปิงนะคะแล้วก็มีวัดสำคัญในกำแพงเมืองนะคะก็คือวัดเจ็ดยอดแล้วก็วัดพระปางนั่นเองค่ะ หลักฐานต่อมานะคะก็คือพงศาวดารเหนือนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องการสร้างเมืองสวรรคโลกเมืองพิษณุโลกแล้วก็การสร้างกรุงศรีอยุธยาของพระเจ้าอู่ทองนะคะอันนี้ก็จะมีการเรียบเรียงขึ้นนะคะในปีพ.ศ. 2350 นะคะได้กล่าวถึง พระเจ้าอู่ทองนะคะว่าพระองค์เนี่ยนะคะมีเชื้อสายแล้วก็อพยพมาจากทางเหนือ ซึ่งเดิมทีเนี่ยนะคะปกครองอยู่ที่เมืองฉะเชียงหลวงนะคะ แล้วก็อพยพมาสวรรคโลกแล้วก็กรุงศรีอยุธยาตามลำดับ หลักฐานต่อมานะคะก็คือจดหมายเหตุลาลูแบร์นะคะซึ่งจดหมายเหตุลาลูแบร์นี้นะคะก็ได้เขียนขึ้นโดยซีมงเดอลาลูแบร์นะคะหรือเราจะเรียกกันให้คุ้นหูนะคะที่เราได้เห็นกันนั่นก็คือลาลูแบร์นะคะซึ่งเป็นราชทูตจากฝรั่งเศสนะคะที่ได้เข้ามากรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะซึ่งก็ได้มีการเล่าถึงนะคะกษัตริย์ของชาวสยามนะคะว่าเมื่อปีพ.ศ. 1300 เนี่ยนะคะพระปฐมสุริยเทพนรทัยสุวรรณบพิตรนะคะเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของชาวสยามนะคะก็ได้ขึ้นครองเมืองชัยบุรีมหานครแล้วก็ได้มีการย้ายเมืองหลวงนะคะมาที่เมืองธาตุนครหลวง ต่อมานะคะในปีพ.ศ. 1731 นะคะ พระพนมชัยสิรินะคะก็ได้ย้ายมาที่เมืองนครไทยก็คืออยู่ในพิษณุโลกนะคะ และก็เลยไปสร้างและครองเมืองพลิพลีนะคะซึ่งเมืองพลิพลีนะคะก็จะอยู่ในเพชรบุรีนะคะจนถึงสมัยพระรามาธิบดีที่1นะคะก็ได้ครองเมืองพลิพลีแล้วก็ย้ายมาสร้างกรุงศรีอยุธยานะคะอันนี้ก็จะเป็น ประวัตินะคะของพระเจ้าอู่ทองที่ได้เขียนขึ้นในจดหมายเหตุลาลูแบร์นะคะซึ่งลาลูแบร์ก็คือ ทูตชาวฝรั่งเศสนะคะที่ได้เข้ามากรุงศรีอยุธยานะคะในช่วงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองนะคะ นะคะหลักฐานถัดมานะคะก็คือการศึกษาหลักฐานทางโบราณคดีนะคะซึ่งก็ได้มีการพบว่าดินแดนแถบนี้นะคะก็จะมีเมืองโบราณที่รุ่งเรืองมาก่อนที่จะมีกรุงศรีอยุธยานะคะทำไมถึงว่ามีเมืองโบราณที่รุ่งเรืองมาก่อนก็เพราะว่ามีร่องรอยของศิลปกรรมจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปพระปรางเจดีย์แล้วก็วัดต่างๆในบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี แล้วก็ชัยนาทนะคะ ซึ่งก็ได้มีการนะคะ สันนิษฐานในเรื่องของอายุนะคะในการร่วมสมัยกันนะคะก็คืออายุร่วมสมัยหรืออายุก่อนหน้าอยุธยานะคะทำให้ได้มีการสันนิษฐานว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะคะน่าจะปกครองเมืองใดเมืองหนึ่งบริเวณดังกล่าวก่อนที่จะมาสถาปนากรุงศรีอยุธยาแน่ๆนะคะแสดงว่าก่อนที่จะมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมาพระเจ้าอู่ทองเนี่ยจะต้องเป็น ผู้ปกครองนะคะไม่เมืองพระนครศรีอยุธยาก็เมืองสิงห์บุรีไม่สิงห์บุรีก็ลพบุรีไม่ลพบุรีก็สุพรรณบุรีหรือไม่ก็ชัยนาทนะคะ1ใน5เมืองนี้แหละนะคะที่พระเจ้าอู่ทองเนี่ยได้เป็นผู้ปกครองเมืองก่อนที่พระองค์นั้นจะมาสถาปนากรุงศรีอยุธยานะคะอันนี้ก็จะเป็นการศึกษาจากหลักฐานทางโบราณคดีนะคะ หลักฐานถัดมานะคะนายตรีอมาตยกุลนะคะซึ่งเป็นกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทยนะคะก็ได้มีการเสนอแนวคิดนะคะว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะคะอาจจะมาจากเมืองละโวก็เป็นได้นะคะซึ่งเมืองละโวนะคะปัจจุบันก็คือเมืองลพบุรีนั่นเองนะคะหรือไม่ก็มาจากแคว้นสุพรรณภูมิซึ่งปัจจุบันก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเพราะว่าทั้งสองเมืองนี้นะคะก็จะเป็นของคนไทยที่มีอยู่มาตั้งแต่สมัยเขมรเรืองอำนาจนะคะซึ่งก็มีไพร่พลแล้วก็มีวัฒนธรรมที่เจริญอยู่ก่อนแล้วนะคะ นะคะเดี๋ยวครูการขอเสริมของสองเมืองนี้หน่อยนะคะเมืองละโวหรือแคว้นละโวหรือลพบุรีเนี่ยนะคะก็มีความหมายได้สองในด้วยกันนะคะนั่นก็คือ ความหมายที่1นะคะก็คือหมายถึงกลุ่มบ้านเมืองหรือแคว้นที่ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฟากตะวันออกของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งจะมีศูนย์กลางนะคะอยู่ที่เมืองละโวหรือลพบุรีนะคะความหมายที่2นะคะก็คือบรรดาบ้านเมืองหรือแคว้นในภูมิภาคต่างๆที่แสดงแบบแผนทางวัฒนธรรมนะคะที่ได้รับอิทธิพลจากอาณาจักรเขมรนะคะโดยมีศูนย์กลางทางภาคกลางนะคะก็จะอยู่ที่เมืองละโวหรือลพบุรีนะคะส่วนศูนย์กลางทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะเชื่อกันว่าอยู่ที่เมืองพิมายในจังหวัดพระนครราชสีมานั่นเองนะคะ ต่อมาแคว้นที่2นะคะก็คือแคว้นสุพรรณภูมินะคะซึ่งสุพรรณภูมินะคะก็เป็นแคว้นขนาดใหญ่นะคะที่เขาเรียกว่าเป็นแคว้นที่มีความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วย ทุ่งข้าวสีทองนะคะซึ่งเอกสารจีนหรือที่เขาเรียกว่าเจลลี่ฟูเนี่ยนะคะ ก็มีเมืองต่างๆที่อยู่ทางแถบแม่น้ำท่าจีนแม่กลองเพชรบุรีแล้วก็แม่น้ำน้อยนะคะซึ่งแคว้นสุพรรณภูมินะคะเคยเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรสุโขทัยในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ แต่เมื่อพ่อขุนรามนะคะได้ สิ้นไปนะคะ ก็ได้มีการกลับตั้งตัวเป็นอิสระอีกครั้งนะคะแล้วก็แคว้นสุพรรณภูมิเนี่ยนะคะก็จะมีอำนาจแล้วก็อิทธิพลใกล้เคียงนะคะกับแคว้นละโวซึ่งลักษณะทางวัฒนธรรมแล้วก็ลักษณะการปกครองเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะคะซึ่งเมืองสุพรรณภูมินะคะก็จะเป็นราชธานีหรือว่าเป็นเมืองหลวงนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีเมืองสำคัญรองลงไปนะคะเป็นเมืองลูกหลวงนะคะ พระนามหรือชื่อของกษัตริย์สุพรรณภูมิเนี่ยนะคะก็จะมาขึ้นต้นด้วยสมเด็จพระบรมราชาธิราชนะคะส่วนตำแหน่งของเจ้าเมืองลูกหลวงนะคะก็จะมักนิยมใช้คำว่าพระอินทรราชานั่นเองนะคะดังนั้นนะคะนายตรีอมาตยกุลเนี่ยนะคะก็เลยได้มีการเสนอแนวคิดนะคะในเรื่องของที่ว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะคะอาจจะมาจากเมืองละโวหรือไม่ก็มาจากแคว้นสุพรรณภูมิแน่ๆนะคะเพราะว่าสองเมืองนี้นะคะก็จะเป็นเมืองของคนไทยนะคะที่มีมาอยู่ก่อนนะคะก็คือในช่วงขณะนั้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นในยุคที่เขมรเรืองอำนาจนะคะแล้วก็มีวัฒนธรรมที่เจริญอยู่ก่อนแล้วนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ว่า กรุงศรีอยุธยา นะคะน่าจะมาจากแคว้นละโวนะคะกับแคว้น สุพรรณภูมิรวมตัวกันนะคะก็เลยกลายมาเป็นอาณาจักรอยุธยานั่นเอง นะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะคะว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานนะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้มีการศึกษาค้นคว้านะคะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะสรุปได้แน่นอนนะคะเพราะว่าหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ชัดเจนพอที่จะสามารถสรุปได้ว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะคะมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนนะคะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงสมัยนั้นเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหลักฐานชิ้นไหนคือหลักฐานที่แบบน่าเชื่อถือได้นะคะแต่ก็มีการเขียนมีการบอกเล่ามาเป็นทอดๆนะคะก็อันนี้นะคะเราจึงต้องหาหลักฐานหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะมาประกอบกับการศึกษาค้นคว้าต่อไปด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดของพระเจ้าอู่ทองเนี่ยมาจากที่ไหน นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของปัจจัยสำคัญในการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะคะว่ามีปัจจัยใดบ้างนะคะที่ส่งผลต่อการสถาปนานะคะมีที่เรียกว่าเป็นความสำคัญเลยนะคะในการที่จะสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จำลองประมาณว่าถ้าเกิดเราเป็นเจ้าเมืองเนี่ยนะคะเราอยากจะสร้างเมืองเมืองหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะใช้ปัจจัยใดบ้างในการสร้างเมืองนะคะ ซึ่งสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะคะก็ได้ทรงเลือกทำเลที่ตั้งกรุงศรีอยุธยานะคะ เนื่องจาก มีปัจจัยสำคัญนะคะหลายอย่างด้วยกันนะคะอันแรกเลยก็คือในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นะคะซึ่ง กรุงศรีอยุธยานะคะก็จะตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางแล้วก็มีแม่น้ำสามสายไหลผ่านนะคะนั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรีแล้วก็แม่น้ำป่าสักนะคะอันนี้นักเรียนยังจำแผนที่ได้ไหมแผนที่ที่ครูการได้ขึ้นมาให้ดูที่หน้าจอนะคะอันนี้ถ้าเกิด จำไม่ได้นะคะนักเรียนสามารถเปิดย้อนกลับไปดูในหนังสือได้นะคะ ซึ่ง จากแผนที่นั้นนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่ามีแม่น้ำนะคะล้อมรอบเมืองกรุงศรีอยุธยาอยู่นะคะซึ่งแม่น้ำที่ว่านี้นะคะก็คือแม่น้ำสามสายนะคะที่มันไหลมาบรรจบกันนะคะก็จะมีแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรีแล้วก็แม่น้ำป่าสักนะคะก็เลยทำให้พื้นที่นั้นนะคะเหมาะแก่การเพาะปลูกแล้วก็สร้างบ้านเรือนนะคะก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวครูการขอเสริมตรงเรื่องแม่น้ำก่อนนิดนึงนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่ไหล ผ่านมานะคะ ที่บริเวณกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะคะแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นแม่น้ำสายหลักในที่ราบภาคกลางตอนล่างนะคะเริ่มต้นจากจุดที่แม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านเนี่ยนะคะได้ไหลมาบรรจบกันที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะแล้วก็ไหลลงไปทางทิศใต้นะคะผ่านจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงบริเวณ อ่าวไทยที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนั่นเองนะคะ ต่อมาแม่น้ำสายที่2ก็คือแม่น้ำลพบุรีนะคะแม่น้ำลพบุรีนี้นะคะก็จะไหลแยกจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะแล้วก็ไหลเข้าเขตจังหวัดลพบุรีนะคะผ่านอำเภอท่าวุ้งอำเภอเมืองลพบุรีนะคะแล้วก็ เข้าเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะผ่านอำเภอบ้านแพรกอำเภอมหาราชอำเภอบางปะหันนะคะแล้วก็ไปลงแม่น้ำป่าสักที่อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะและแม่น้ำสายที่3นะคะนั่นก็คือแม่น้ำป่าสักนะคะก็จะมีต้นกำเนิดนะคะมีต้นน้ำอยู่ในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะแล้วก็ไหลผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ถัดมานะคะปัจจัยที่2นะคะก็คือการเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและก็การค้านะคะเนื่องมาจากว่ามีแม่น้ำสามสายไหลผ่านนะคะแล้วก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากทะเลมากนะคะก็เลยทำให้สามารถติดต่อค้าขายกับหัวเมืองทางเหนือแล้วก็หัวเมืองในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างได้สะดวกนะคะทำให้กลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและก็การค้านั่นเอง ปัจจัยถัดมานะคะนั่นก็คือความมั่นคงทางยุทธศาสตร์นะคะซึ่งความมั่นคงทางยุทธศาสตร์นี้นะคะก็จะมีสภาพที่เป็นเกาะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีแม่น้ำลำคลองล้อมรอบนะคะสมมติว่าจะมีข้าศึกมาบุกตีนะคะแน่นอนแล้วนะคะก่อนที่ข้าศึกนะคะจะบุกมาถึงเมืองได้เนี่ยก็ต้องผ่านแม่น้ำก่อนถูกไหมคะดังนั้นนะคะก็เลยเป็นสภาพที่เป็นเสมือนเกาะนะคะที่คอยป้องกันนะคะเพราะว่ามีแม่น้ำลำคลองคอยล้อมรอบนะคะเป็นแนวป้องกันการบุกรุกของข้าศึกอย่างดีนะคะ และเมื่อถึงฤดูน้ำหลากนะคะน้ำก็จะท่วมนอกพระนครนะคะข้าศึกเนี่ยนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะตั้งทัพเข้ามาได้นะคะและปัจจัยที่ 4 ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในภูมิภาคนะคะก็คือช่วงที่พระเจ้าอู่ทองนะคะได้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมานะคะก็เป็นเวลาที่อาณาจักรสุโขทัยแล้วก็เขมรเนี่ยเสื่อมอำนาจลงทำให้การสถาปนากรุงศรีอยุธยานั้นนะคะเป็นไปได้โดยง่ายนั่นเองนะคะซึ่งจากปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะก็มีความสำคัญที่จะเสริมสร้างให้พระเจ้าอู่ทองนะคะได้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเป็นเมืองหลวงหรือเป็นราชธานีของอาณาจักรใหม่ได้สำเร็จนะคะพร้อมทั้งนะคะพระองค์เนี่ยก็ได้มีการวางรากฐานทางการเมืองการปกครองแล้วก็เศรษฐกิจไว้นะคะในสมัยต่อมา ถัดมานะคะเมื่อกี้นะคะจะเป็นในเรื่องของปัจจัยที่มีความสำคัญในการสถาปนากรุงศรีอยุธยานะคะต่อมานะคะเมื่อมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องมาดูสิว่าเมื่อสถาปนาเมืองมาแล้วนะคะบ้านเมืองเราเนี่ยจะมีผลนะคะอย่างไรนะคะต่อมานะคะเรามาดูนะคะปัจจัยที่ส่งผลนะคะต่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรนะคะ พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การนู่นนี่นั่นต่างๆนานาแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องมาดูนะคะว่าแล้วเพราะอะไรทำไมกรุงศรีอยุธยาถึงมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะมันมีปัจจัยใดที่ทำให้กรุงศรีอยุธยานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองบ้างนะคะเรามาดูกันนะคะซึ่งอาณาจักรอยุธยานะคะก็เป็นอาณาจักรสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเพราะว่ามีปัจจัยที่ส่งเสริมและความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่1นะคะลักษณะทางกายภาพนะคะซึ่ง กรุงศรีอยุธยานะคะก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานจึงทำให้มีคนเนี่ยนะคะเข้ามาอาศัยอยู่จำนวนมากนะคะทำให้มีกำลังคนในการสร้างกองทัพและก็แรงงานในการผลิตนะคะปัจจัยที่2ก็คือในเรื่องของทำเลที่ตั้งนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบริเวณที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยานั้นนะคะ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะก็เลยทำให้เป็นศูนย์กลางของการคมนาคมและก็การค้านะคะก็คือตั้งอยู่ในเส้นทางการค้านั่นเองนะคะเมื่อการค้าขยายตัวขึ้นนะคะก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างตะวันออกและก็ตะวันตกทำให้อาณาจักรอยุธยานี้นะคะมีรายได้จากการเก็บภาษีการค้าและก็การค้าสำเภานะคะการค้าสำเภาก็คือการ ค้าบนเรือสำเภานั่นเองนะคะ ปัจจัยที่3นะคะก็คือการรับอารยธรรมเดิมนะคะซึ่งก็เคยเป็นที่ตั้งของรัฐที่มีอารยธรรมเก่าแก่นะคะซึ่งอารยธรรมเหล่านี้นะคะก็ได้สืบทอดเข้ามาผสมผสานกับศิลปวัฒนธรรมในสมัยอยุธยานะคะแล้วก็ได้รับการปรับปรุงให้มีความเหมาะสมก็เลยทำให้อยุธยานั้นนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะและปัจจัยสุดท้ายก็คือปัจจัยที่4นะคะก็คือพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์นะคะพระมหากษัตริย์อยุธยาเนี่ยนะคะก็ได้ทรงปกครองบ้านเมืองอย่างมีระเบียบนะคะใช้กฎหมายนะคะในการควบคุมสังคมแล้วก็มีการดำเนินนโยบายการต่างประเทศนะคะก็เลยทำให้ได้รับผลประโยชน์ทางการค้าแล้วก็ได้รับวิทยาการใหม่ๆเข้ามานั่นเองค่ะ นะคะสรุปแล้วเนี่ยนะคะการสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะคะก็ มีการสถาปนาขึ้นนะคะในปีพ.ศ. 1893 นะคะโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะซึ่งมีการนะคะสันนิษฐานว่า เป็นการรวมตัวนะคะระหว่างแคว้นละโวกับแคว้นสุพรรณภูมินะคะรวมตัวกันแล้วก็ตั้งเป็นอาณาจักรอยุธยาขึ้นมานะคะโดยมีสมเด็จพระรามาที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะเป็นปฐมกษัตริย์หรือเป็นกษัตริย์พระองค์แรกนะคะที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเป็นราชธานีหรือตั้งขึ้นมาเป็นเมืองหลวงนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของปัจจัยต่างๆนะคะที่ส่งผลนะคะรวมถึงปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะซึ่งอยุธยานั้นนะคะก็ถูกล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำนะคะมีแม่น้ำสามสายที่ไหลผ่านก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรีแล้วก็แม่น้ำป่าสักนะคะแล้วก็เป็นศูนย์กลางการค้าแล้วก็การคมนาคมนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของลักษณะทางกายภาพทำเลที่ตั้งต่างๆนะคะที่เหมาะสมในการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นมานะคะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูการก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อและก็นามสกุลนะคะเพื่อเป็นการเช็คชื่อในการเข้าเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ